อืม
ดูความคุ้มค่า อันนี้แพ็คเดียวเหรอ
นี่เป็นคิวเออ ประตูอยู่บนนั้นเลย
ยังไม่จัดอีกสักแพ็ค
ดูดูตรงที่คนเปิดแล้ว
แต่เอ็มเยอะแต่เอ็มนะ
เลย น้าไม้โดนตบเลย
เออ
เจ็ดหมื่น โอ้เยอะเนี่ย
ดูไป
น้าไม้ร้องมางูเนี่ยโอ้
เอ็งเอ็งพร้อมจะเป็นหน้าม้าคนใหม่มีโค้ดดีๆโอ้โหเฮียเกือบดี ได้แค่เกือบนะเอ็งพร้อมจะเป็นหน้าม้าคนใหม่ให้กาลิน่ายัง
อะไรวะ
อะไรนะ
เมเนเจอร์บอกเด็กกับต้องแรกเลย
เอ็งพร้อมจะเป็นหน้าม้าคนใหม่ให้กาลิน่าหรือยัง
ติดต่อจ้างมาเลย
นะติดต่อจ้างมาแล้วเหรอ
เดี๋ยวได้คลิปเลย
เอาวะโชว์ความคุ้มค่าให้คนอยากเติมใช่ไหม ไอ้บวกแปดนั้นได้จากแลกเชลเหรอ
หมดแปดเลยวะ
เอ็งมีบวกแปดสองใบนี่
แต่สองมันได้สองใบไง หนึ่งบวกหนึ่ง
อ๋อ ไม่มันมีเอ็งมีใบนั้นเนี่ยใบเนี่ย
เออว่ะอันนี้ได้จากเลขคิวนี่ว่ะ
เออ
เออ
เนี่ยก็ถาม
เลขคิวโอ้ยบวกสามนะไอ้เหี้ยมันได้บวกสามเลย
น่าดิ เนี่ยไฟลุกเป็นคุ้มอ่ะ โอ้ สี่ เฮ้ย ได้ตั้งคูณสองจากเบส อานาย
ออกไหมเนี่ยตอนนั้นเรา
อานาย แสดงความเป็นหน้ามาเป็นหนึ่งที โอ้โห เน็ตเซต ชื่ออย่างกับคนไทยตั้งชื่อในเกม นี่เขาบักโจ้บวกห้านะไปดูมาเมื่อกี้บัลลงดอสแตทร้อยยี่สิบเอ็ด
บวกห้า
ไปแล้ว
บวกห้า อุ้ยไฟ
โอ้โห
ไฟ
ไปวะ โอ้โห
ไฟ
โอเลอร์
โคเลอร์ โดอ้วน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 
ไปแล้ว โอ้โหกะโอ้โห
โอ้โห
โอ้
โอ้มา
ยบวกห้านี้เท่าไหร่ ไม่ถึงน้อยอยู่
บวกห้าสักหมื่น
นี่ละหมี โชว์ความ
โอ้โห
โอ้โห เอฟเอ
เอ
โอ้โหได้อีกแล้ว
บวกไม่โอ้โห คนดีคนเดิม
หน้าเดย ไปแล้วจังหวะนี้ อุ้ย ยังมีไฟอยู่สเปนหน้าเป้าใครโมราต้าเหรอ
เอาไหม ไทย
อุ้ยลาอู
โอ้โห เอาไหมพวกหวาน
เฮ้ยหมอแบบว่าน่ะ
แผ่นเดียว แผ่นเดียวเนี่ย
เข้าขั้นหน้าไม้ยังอันนี้ <laughs> เองก็โหดเกิน